ตัดมวยมวยตัว
สวัสดีครับ
รถตู้
สวัสดีเพื่อนๆนะครับ
ก็เป็นนายโนกี
รถไถคันใหม่ โอ้โห
ไม่ได้มันต้องจากที่แล้วมันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไร
MU ห้าเจ็ด สมัยตั้งคันเร่งสูงอยู่เลย พันหกร้อยเจ็ดสิบสองชั่วโมง รถไถคันใหม่ครับ สวยงามเลย ตามสภาพมาเลยนะครับนี่ดูยางครับหมดแล้ว ทำอะไร ทำอะไรอ่ะ
ปรับมันไหน
เอามาจากไหนคันนี้
มันดาดมันดาด
บันดาล
มาจาก
รถบ้านเหรอ
รถบ้านบาท
อ๋อ
อีแกมมาประจูกีดันเลยตามแมคโคร
คันนี้นะ
อืมไม่ได้ใช้เลย
ไม่เคยถ่ายเลย
ห่วยอันนี้น่าจะติ้งหมกรอยมากินน่าจะติ้งหมด
โอ้โหดูใบ ไม่สึกเลยนะ
ห่วย
พันหก สองอะไรสองหกหรือเปล่า ใบยี่สิบหกหรือเปล่า รถเขาดันดินตามแมคโคร
แล้วจากที่เล่นแมคโครหอ
อืม ซื้อมาสดเลย
คนต่อ
ซื้อดาวต่อเขา อ๋อ
ก็กี่ กี่ตามดาวหนึ่งงวดได้ไอ้กี่ส่งงวดต่อ เหลือ เหลืออีกห้างวดเราส่งมาได้สอง
เลยอีกห้างวดงวดละกี่บาท
แสนเจ็ด
แสนเจ็ด ห้าแสน โอ้ไม่ใช่เกือบล้านเลยเหรอ
เหยียบล้านเลย แต่มันมีโรตารี่
อ๋อ
เงากี่เฮา ไม่รับตัว
เอามาส่งงวดต่อ เขาส่งมาแล้วกี่งวด
สอง เขาส่งแล้วสองงวด
อ๋อแสดงว่า ยังไม่ค่อยได้ใช้งานเนาะ
ไม่
ล้อหน้าหมดอย่างเดียวเลยใช่ไหม
เขาจัน
น่าจะตะกุยดันดินเนาะ
จันไปดิ นี่เลย
เขาไปลุยน้ำด้วยหรือเปล่ามีคราบน้ำมาใช่ไหม ข้างหลัง
นะ
เนี่ยคราบอะไรอะ
อัดไม่รู้อ่ะ
คราบเหลืองๆเนี่ย
น่าจะ
ไปลุยน้ำมาหรือเปล่า
น้ำลุยไรหรือมั้ง
ทำไมไปเจอ หาเจอยังไง ใครแนะนำไป
ผู้บอกมาเลยได้เข้าไปดู
อ๋อ
วันแรกเข้าไปบ้านด่านแล้วเข้าไปดูเดียววันแรกแล้วคราวนี้วันต่อมามีคนมาบอกแล้วมีคนจะปล่อยก็เลยเข้าไปดู
MU ห้าเจ็ด เลยนะ นายบอกจะเอาสี่เก้าไง
แล้วยาสิก้าไม่ผ่านนาไม่ถึงห้าสิบไร่
อืม ไปดูมาหลายร้านแล้ว
ดูสองที่อันนี้สามที่
ไม่ถูกใจ อันนี้ได้รถบ้านเนาะ
ได้รถบ้าน
ไป ขึ้นขับดูดิ ทำไมคันเร่งตั้งสูงยังเลย
ตามตัว
ฮะ
ตามตัวเลยครับ
ทำไมคันเร่งมันตั้งสูงยังเลย
มันแค่นั้นแหละพันรอบอะ
โอ้มันเกินพันเลยเดี๋ยวนี้
เกินไปนิดนึงแล้วค่อยถอย ห้าเจ็ดห้าสิบเจ็ดแรงอ่ะ
กินน้ำมันไหมลองดูยัง
ยังไม่ได้ลองเลยเพิ่งมาก็ยังไม่
อ๋อรถเพิ่งมาถึงเลยนะ
ยังไม่มีเวลาได้ไปลองเลย เราจะไปวันนี้เลย
มันก็ไปตาม
สวยเดิม
แรงของมันเลย
โอ้แรงดิ ดูตัวเบิ่มเลย
อยู่อยู่ที่คนขับ
อ๋อ
อยู่ที่คนขับพายังไม่ซักเลย
ใช่ อยู่ที่คนขับขนาดห้าสิบเติมน้ำมันพันหนึ่งใช้ทั้งวันยังไม่หมด
อันนี้กี่สูบสี่สูบเหรอ
น่าจะสี่
เปิดดูหรือยังกระโปรง
เปิดแล้ว
ไปดูอีกดิใช่ขึ้น
เปิดดูอีกสิ ไม่เคยเห็นรุ่นนี้นะ มีเวทถ่วงล้อด้วย ไอ้คราดเขาใส่มาให้อย่างนี้เลยเหรอ คราดติดผาน
เจ้าของเขาทำ
สี่สูบ
สี่สี่สี่
เครื่องแห้งๆครับเสียงก็โอเคนะเมื่อกี้สตาร์ทแล้ว แต่เขาตั้งรอบสูงไปหน่อยใช่ไหม
สูงเดี๋ยวค่อยถอยกันหน่อยนึง
อันนี้เลยวะนี่นี่
โอ้กินน้องโอ้ยเอโฆษณา
เครื่องก็ไม่ใหญ่นะก็ประมาณ
ไม่กี่วัน
นะเครื่องมันดู เท่าๆกับสี่เจ็ดนี่แหละ แต่ตัวมันใหญ่ครับ
การที่ลูกต่อติด
ตัวใหญ่ รองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ อันนี้ยังไม่เคยได้ลอง
อย่างว่าจะไปลองวันนี้
ไปลองตรงไหน
ไม่รู้พ่อเดี๋ยวรอดูพ่อ เขาจะไปลองอยู่
โอ้ พานอะไรอ่ะ ช้างไหม
มันไม่ใช่ของช้างเขาน่าจะมาซื้ออยู่ข้างนอก
สยามสโตรา
เคยพาไอ้ที่ไหนแต่กันตุ้ยเธอว่าก็ปี
สยามสโตรา
คันนี้มันยังบินมันเอานี้ได้
ก็จะใบยี่สิบหกเลย อ๋อใบใหญ่มากเลย
เอาลงเอาลงไม่ได้
สองหกหกเนาะ
น่าจะสองหก
นี่เนี่ยดูตรงนี้ สองหกหกเลยเนี่ย ยี่สิบหกหกใบ
หมูนี่ว่าให้มันเลยวิ่งเลย
ตัวเบิ่มเลย
ราตูใน
มีเทอร์โบด้วยครับ
ไอ้ไอ้ที่ไอ้ตัวนี้ไอ้เป็นสามเป็นสอง
ยี่สิบสี่ บี ดับเบิลยู แอล
ตัวตัว
เทอร์โบ
เมเทอร์โบแต่ว่าขยองหงว่าจ่อ
โอ้โห
ยองซอ
ลูกลูกเทอร์โบ
กู เจ้า
ลูกหอย
อย่างอย่างเชอรี่บ่
เทอร์โบน้อยๆ
อย่างหงทงเป็นอย่างเชอรี่
อ่ะสตาร์ทละล่างเตอสตาร์ทมือในนเราไม่ได้ตรุดเค มือเตกอยู่
มันเบาเกินจนไม่รู้ว่ารถ
เวียมือเวียข้อรู้ไม่เคยกุญแจกี่ที่ยังเชื่อจัดมี
เออ
แกทางใครผม
ส่วนมากดันดินตามรถแมคโคร เจ้าของมีแมคโครครับเจ้าของเดิม
จ้ะ
แต่ใบดันก็ไม่ค่อยสึกเท่าไหร่นะ
นะจ้าเรา
แต่ตอนอยู่โมนี่รุดอนุมัติบัตรเลยหรือว่าอยู่ใจใจนะ
อ๋อ
มาดาน
มัน
บูดนา
ตำบลมาดานนี่นะ
แต่ใบดันมันก็ไม่สึกเท่าไหร่เด มันก็เหลือเยอะอยู่
มอไปเจอน่ะเทตีข้างนอกนั่นเคยอยู่อย่างไม่ดี
อย่างสีมอ
แต่ว่ายางนี่แหละยางหน้าไปหมดแล้ว
นั่นแหละ
มันตะกุยเนาะ
นู่น ก็ตะกุยบางทีเป็นจ่าเรงเนาะตะกุยลากก็เจ๊แต่ตะกุยมัน
โอ้ยางใหญ่ขนาดนี้ไม่ใช่หลายพันด้วยนี่
น่าจะมือแล้ว
เกือบหมื่นแล้วเนาะ โอตนี้นี่ ขอบยี่สิบสี่
ห้า
เท่ากับไอ
ห้าเจ็ดศูนย์นะ
เอ็ม เจ็ดสิบ เลยอะ
นี่ห้าเจ็ดศูนย์
เนาะ
เอ็ม นะนี่ เอ็ม เอ็ม
อันนี้ เอ็ม ยู
เอ็ม ยู เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์
อืม โดยรวมก็โอเคครับสวยอยู่ สภาพเต็ม
จูเธอจูนี่ลำช่อง
ยังไม่เคย
เทรถที่
ยังไม่มีปัญหาอะไร
โคนะบอก
แมคโครกี้กี่เมียนแมคโครนะแมคโคร
เออนี่ทำไมที่น้องไปดำปื้อเลยนี่ดำปื้อ
แมคโคร เคลียการ
ฮะ
แมคโครเจริญนะเคลียการ
เธอนี่
เธอเสรเสรกี่ดอกไร
เธอนี่
จากกี้เสรกี่ดอกไรขึ้นมาจูรำนองดิ
นี่เธอสู้นะนี่รถเธอสู้
ต้องมือต้องมือตะพานพอ
เธอแมวลิกอะไรนี่
คูโบต้าบุรีรัมย์
ลิเก แต่เลิงลิกนับเลยคุยมันลิกนั่นแต่
นี่
ลง
โอ้ครัดแข็งมากเลยเนี่ย
ลงเลย ลงถึงเลยเนี่ยถึงตั้งเยอะนี่
ลงเลย
ลงอีก อีกอีก
เกือบเกือบ
อีก
รถดันดินนะเขาน่าจะเลียครัด
อีก
เนี่ยมันแข็งเลยเนี่ยขับไวอ่ะ
อีกนิด
นี่ทำไมพูดเขาแบบซ้ำเนี้ย
เหยียบจน
โอ้เจียนคำแจปรางโมเฮ้ย
โอ้
มาอย่างไร
คำแจปรางสี่เจ็ดกิโลเนาะ
ต้องทำขาต่อไหม
ก็ขึ้นขึ้น ขึ้นแล้วขึ้น ขึ้นขึ้นเลยขึ้น ขึ้นอีก
อันนี้ทัดแล้วนาฬิกาแล้ว
เหลือเยอะเนี่ยมันมันเยื้องกันจนไม่ออกแล้วเนี่ยขึ้น ขึ้นเลยขึ้นเลย
เบาะสปริงอะ
พอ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 
สปริงอะ
บอลโมลันยุงวดค่ะบ้าพักกาแฟ
อันนี้ไปขับมาเลยเหรอพ่อ
อืมก็ไปขับมาจากบ้านด่านเลย
นึกว่าเขาขนมาให้
เต้ นี่มาเลี้ยงคนเองดีนะ
เขาได้เติมน้ำมันให้ไหมล่ะ
เต้ได้เนาะปรำรวยมาเตือนในปั๊มเนี่ยติดปรำรวย
เว้ย
ไหนมาพันหนึ่งไม่มีเกเลย
โอ้ยถังใหญ่ถังมันตั้งกี่ลิตร
เมียทางทมเลย
ต้องใส่
พันหกร้อยเจ็ดสิบสองชั่วโมง
ต้องใส่ห้าพัน
และห้าพันเต็มข้าง
นี่ทางถูก
มือคนเจกี่วะ
จะสู้
มันมันเชื่อจักมิ่งนะ
เดี๋ยว
อารุธมลง
รุ่นใหม่เป็นแบบนี้เหรอหรือว่ารุ่นนี้รุ่นนี้ อันนี้ล่ะ
เจนู่น นี่ ฝาถังน้ำมัน
ถังน้ำมัน
มีกุญแจล็อกตี
อ๋อรุ่นนี้มีถังล็อกฝาล็อก
ยังมอเตอร์ไซค์
ไปซื้อนี่ทางการไปตู้ เราแหลกตี นี่จบมานี่ตีบ้าน ไปตู้
เจมันเล็กเนาะ
ดับลำลิดับลำรูธนาเสือ
เปื่อนปีเปื่อนแล้ว
หมดนี่สำคัญจริง นี่ว่า ไว้เด้ ตักพูดเลยดิ
ใส่ปักหม้อ
อ่ะก็ลองดูนะครับไม่รู้ว่าอะไรมันจะยังไงนะรุ่นนี้ ต้องเช็คอะไรไหมไม่ต้อง
ก็เช็คตาพาเลยเนี่ยมัดไหนนะ
การนี่ ที่บ้านได้
ยังไม่มีปัญหาอะไร
ถ้ารถสามปีเหรอ
สามปี เจ้าของเดิมก็ยังไม่ไม่ได้เช็คอะไร ก็ยังยังสวยอยู่ครับยังใหม่อยู่
แต่แต่ศูนย์ก็มาเช็ค มารอบเลย
ทำก็ด้วย
ในศูนย์ก็โมตามอาที่บริการล้างขายไง
ก็ต้องรอดูครับต้องใช้งานดู
เราบริการ
แต่สมัยผมใช้ เอ็ม เจ็ดสิบ มันจะอะไรจะแพงหน่อย เนี่ย เอ็ม เจ็ดสิบ ปัญหาจะอยู่ไอ้นี่แหละ เดือยหมูชุดเพลาหน้า
มาเจ้าจะสุดบ้านมาดู
ถ้าเคยรูปตรงตาตะบันแบบ
เพลามันก็ประมาณเจ็ดสิบนะ เนี่ยเพลากลาง แต่มันยาวกว่า
ไม่กิน
ก็ต้องลองดูระยะยาว ครับว่ามันจะ
แค่ถ้าจะสดใจใจเลย
ว่าอะไรมันจะประมาณไหน
การจะโค้ง
อืม อันนี้อะไรทำตัว
ทำตัว
ทำยัง
เดี๋ยวรอว่างก่อนยังไม่มีเวลา
ยังมาตากแดดมันบิดเลย
เดี๋ยวจะเอาเข้าร่มอยู่จะเคลียร์เก็บตรงนั้น
แต่มันเคลียร์
ยังไม่ได้เคลียร์
อะไรต่อ
จะซื้ออีกเหรอ
ตอนตอนตอนตะเมื่อตะเมื่อนู้
จะได้ซื้อ
ตอนตอนตะเมื่อตะเมื่อเอ็มยูสี่เก้า
ซื้อไหม ซื้อซื้อลอตเตอรี่อีกเลย โอ้เกือบแสนอีกเลย
ผ่อนผ่อนผ่อน
เราจะ
ดาวได้
เราจะต้องผ่อน
เนี่ยเล่นของใหญ่ก็อย่างนี้แหละ
นี่
แล้วไปเอาไอ้จูลูกน้องอยู่
แต่ดีอันนี้ได้ของแถมมา
หรือบ้าแกนี่พูดแกแกนี่ที่เธอคนนี้ไง
คราด
จากที่เกิดเจียงข้อคนซีพองนู้ กัดยางรถไทยกัดโอยส่งกรีดลุ
ถ้าไม่ซีเรียสก็นี่แหละ
อืม
ไถคราดเอาเลย
นู่
ประหยัด
ไม่ได้เสริม
รอบเดียวจบ
ไม่ได้เสริมครั้งเองก็เธอมาโนวีคุกเจ้า
อืมครับ แต่โรตารี่ก็ต้องมีแล้วเนาะ
อืม
สำรองเพราะบ้านเรามันต้องใช้อยู่แล้ว
แค่เด็กใจเอ
แต่เผื่อลูกค้าเขาไม่ชอบเนาะ
นู่น
มันไม่สวยเขา
มัดมือใคร
เราก็ต้องหาสำรอง
แต่เบอร์ใครเครียดขนมกี่ชอบด่านี่ไงวีเกิดอ่าได้จึงพนมนะ
อืม ครับ
แต่บอกไว้เวียแน่นลื่น
เต็ดเอง เดี๋ยวละ
แต่ก็นี่แหละ
หรือว่าไอ้ด่า
เรื่องรถใหญ่ครับ ของทุกอย่างก็ต้องใหญ่ตาม รวมทั้งเงินที่เราจะเสียเพิ่มด้วย
ประเอิญ หกเติบหก
โอเค ยินดีกับพ่อแมวด้วย มีตังค์เยอะนะพ่อแมว
ไม่มี
<laughs>
มีที่ไหนค่านายยังไม่ได้ให้เขาเลย
นี่ขนาด
รอไปเล็กอยู่
ตอนลงแต่เนี่ยมันรวยหักเติบมันปิ้ง
เหลือห้าปีเลยนะ เราใช้ไปปีเดียวเหรอมันค้างปีหนึ่ง
นี่นี่นี่
ค้างงวดหนึ่งเหรอ
ค้างงวดหนึ่ง
จ่ายหรือยัง
นี่นายจันนี่
ค้างงวดหนึ่งแล้วก็เหลืออีกห้าอย่างนี้เหรอ เป็นหก
ไม่เหลืออีกสี่
เหลือสี่ อ๋อ
เหลืออีกสี่
ก็คือเจ้าของเดิมค้างงวดหนึ่ง
งวดหนึ่ง
เราไปจ่าย
จ่ายงวด
แล้วก็เหลืออีกสี่งวด
เหลือสี่งวด
ก็เป็นห้างวด มันก็ดีครับรถแบบนี้มันเราไม่ต้องเสียเงินดาวน์เนาะ
ไม่ถ้าไปรับพ่อทำแล้วมันไม่ผ่านนะ
พาเวียพา
อืม
คือพ่อไม่มีนาเป็นของตนเองและไม่มีสัญญาเช่าคือเช่าแต่ปากอย่างนี้
จะไปดูมันหนึ่งแล้ว
ไปดูแล้วดูสองศูนย์แล้วไปดู นิวฮอลแลนด์ศูนย์หนึ่งแล้วก็ไปดูสี่เก้า
อันนี้ต้องเปลี่ยนสัญญาไหม หรือว่าส่ง
ว่าจะคุยกันว่าไม่ต้องเปลี่ยนแต่ทำสัญญาไว้
อืม ครับ
ถ้ารถรถเสร็จก็ต้องโอนเป็นชื่อของทางนี้อย่างนี้คือต้องทำสัญญาและถ่ายเป็นหลักฐาน
ครับ อันนี้เราส่งในชื่อของเขาอยู่เนาะ
ในชื่อของเขาถ้าเราไปเปลี่ยนเนี่ยมันจะไม่ผ่านอีก
เปลี่ยนมันก็ต้อง
นั่น
เสียค่าเปลี่ยนเองเนาะ
นั่นแหละเปลี่ยนสัญญาอีกเดี๋ยวก็ต้องยืดจนหมดเลยพอรถจน
เยอะอีก โอ้ดีแล้วไง เนาะ
พลาดนะ
บังรูปึ๊บโม
เจ้าของเดิมเขาก็ไว้ใจเนาะให้เรามา
ก็
ส่ง
ก็ ก็โอ้ยแม่ก็จะลองน้องลูกบ้องอยู่ ฮะ
อืม ก็รู้จักกันอยู่อย่างเงี้ยเนาะ
ญาติพี่น้อง
เขาว่าเขาเสียดายรถ ไม่ได้ทำอะไรแค่มาดันดิน
ดีแล้วไง ครับ
นาก็ไม่เคยได้ทำ
เขาไม่ ที่มันคิดหาลูกจองบ้าน
บางปวนลูกก็เหมือนพานอยู่นะก็เลย
อันนี้ยังไม่สึกเลยยังไม่แหลมเลยนะ
เรื่องมันเคาะที่พวกเราแล้วก็ทรัพย์กัน
ไม่เคยได้ใช้งานเลยผ่าน
ถ้าเซ่ดับไหนน้ำจิ้วหลับหนอกกันน้ำเลย
โอเค ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะตามไปดูการทำงานนะ
ตามไปเลย
เอ็ม ยู ห้าเจ็ด โอ้แถวนี้ไม่ค่อยมีด้วยรถรุ่นนี้
อืม
มีแต่ตัวน้อยๆไอ้
ทำไมเองได้ไป
สามหก
เอา
สามสี่
เรียนนู่นเหรอ
ห้าศูนย์ ไอ้ แอล ห้าศูนย์ คันใหญ่ๆไม่ค่อยมีใครซื้อครับ
เขียนและอ่านเป็น
อันนี้ทุบยังห้าสิบนี่
โอ้ยก็เลย